สวัสดีครับผมโด IsMyLife นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลง หมาธรรมดานะครับ หรือ Cerberus Nest นะครับ ธรรมดา มาเริ่มมาเลยดีกว่านะครับ
เว้นเวลาให้โดพูดก่อน
<laughs> โอเค ตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะเพื่อนๆผมจะไม่ได้ยินผมนะครับ ผมก็จะพูดได้เต็มที่ แล้วก็วันนี้มาเล่นแทงด้วย
โดน่าจะปิดไมค์รอบเปล่านะ
อืม
วันนี้มาเล่นแทงก็เลยสบายๆนะผมอธิบายง่ายๆ สำหรับหมาธรรมดาเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ก็คือ damage ถ้าเกิด damage ถึงเนี่ยมันผ่านง่ายๆ
อืมเต้นนะพี่
ไม่ยากนะครับสองตัวแรกเนี่ยก็แค่ ฆ่า ฆ่าให้ฆ่ามันให้ตายนะครับแล้วประตู
ที่มัน perfect กว่าเราเนี่ย
ประตูมันก็เปิดแหละ
เออจริงรอบนี้มัน perfect ว่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะ โอเค ถ้าเกิดใครมากับเพื่อนแล้ว damage damage น้อยเนี่ยก็ค่อยๆตีไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีจะมีแท้งมาหรือว่าจะมีพระมาสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะลงง่ายขึ้นนะครับ ด่านด่านต่อมาเนี่ย ด่านต่อมาคือด่านที่เราต้องเคลียร์ทุกอย่างให้หมดนะครับก็แค่ฆ่า monster เฉยๆมันจะมี monster ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีบอสตัวหนึ่ง บอสตัวนี้ก็ ฆ่าให้ตายเฉยไม่มีมันไม่ได้มี skill อะไรพิเศษนะครับในช่วง อ่า stage แรกกับ stage สองนะครับไม่มีอะไร ผมจะรีบไปเร็วๆนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เคลียร์มอนหมดแล้วแล้วก็มาเคลียร์บอสตรงนี้
อ่าเนี่ย
โอเค
<chuckles>
มัวแต่ยิงลูกน้อง
พอผม ผมเล่นแท้งเนี่ยเหมือนเป็นตากล้องอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ที่จริงแท้งเนี่ยมันจะไปสำคัญตอน อ่าตอนเจอเจอบอสเลยเจอ Cerberus เลยนะครับ ในโหมดธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพระในปาร์ตี้เนี่ยใช้แท้งแทนก็สะดวกดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันสะดวกยังไงเนาะ อ่ะ stage ต่อมาครับ stage สามก็ ฆ่า monster ให้หมดนะครับ ประมาณสอง สอง wave สาม wave ก็ บอสก็จะโผล่มานะครับ บอสโผล่มาเราฆ่าบอสเสร็จก็เคลียร์ stage เลยง่ายๆนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเป็น cameraman นะเป็นตากล้องอย่างเดียวไม่ได้ตีกับเพื่อนเลยนะอ่ะบอสโผล่มาแล้วนะครับเนี่ยบอสก็เป็นตัวนี้นะ
เป็นละพี่ อืม
จริงเคลียร์
สองปีพอดีด้วย
เคลียร์บอสให้หมดแล้วก็
ไม่ถึงว่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
มันไกลไปหน่อยเมื่อกี้
โอเค
นิดอืม
เหมือนมันโดนผลักอะเมื่อกี้
โอเค
มันไม่มีคนดูด
ไป นะแนะนำสมาชิกในปาร์ตี้นะครับระหว่างที่เขาไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ อากาลีเนี่ยก็เป็นปาล์มเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็
ถ้ารอบนี้จะไวสุดแล้วมั้งเนี่ย
ธนูก็เป็นพีคเหมือนเดิมนะครับ
หืม
รอบนี้ดูน่าจะไวสุดแล้วมั้งถ้าไม่ติดตรงหมาเนี่ย
และปืนก็เป็นเจ๊คนเดิมนะ <laughs> เรียกว่าสี่หนอคนเดิม
แบบ speedrun speedrun
มา stage นี้
เราต้องบอกว่าแบบเฮ้ยกิวพี่โดก็มีคุณภาพ
<laughs> stage stage นี้เนี่ยเป็น stage ที่
นะ เป็นการเรียรายคนเข้ากิว
อ่า monster เนี่ยจะโผล่มาทั้งหมดสาม สามจุดนะครับก็
มันได้แบบกิวไก่กานะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็น อ่าสาย damage เนี่ยก็จะไปประจำเสาใครเสามันเลยนะครับเขาเรียกว่าประตูใครประตูมันเลยอย่างนี้ก็จะจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับยกเว้นประตูนี้นะประตูนี้เนี่ย monster จะออกมา เยอะหน่อยนะครับ Monster ช่วงสุดท้ายจะออกมาเยอะหน่อยก็คือตัวถึกๆตรงนี้พวกนี้มันจะออกมาเยอะนะครับ ก็ คนที่ทำส่วนใหญ่คนที่ทำ damage สูงสุดเนี่ยก็จะมารอเฝ้าประตูนี้กันใครเคลียร์ stage ทั้งหมดแล้วก็มาช่วยลุมตีก็จะผ่านง่ายๆนะครับ หมาเซอร์เบรัสธรรมดาเนี่ย มันไม่ยากนะครับ
เอาวะ มึงว่า
ต่อให้ ต่อให้ damage ไม่เยอะ
perfect คือชุดเดียวตายอ่ะ
เออเพจกันต้องชุดเดียว
เออ perfect อ่ะ skill พร้อมด้วย
รอ อืม
มา
รอโดนลากรอโดนลาก
ส่วนตรงส่วนส่วนตรงนี้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยต้องตายพร้อมกันนะครับถ้าเกิดมันจะมีระยะเวลา delay ให้ประมาณสิบวินะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เคลียร์ไม่ทัน
คือถ้าจะไม่จะจะไม่เท่าไหร่
มันจะเกิดใหม่นะครับ
เต้นละพิกเอาเลย
อ่า ถ้าเคลียร์ไม่ทันมันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆนะ
มันใกล้ไปหน่อย
ก็พยายามเคลียร์ให้ตายพร้อมๆกันนะครับพยายามเลี้ยงเลือดให้มันเหลือน้อยๆพอๆกัน ก็มี
เดี๋ยวสองหลอด
มีจะบอกนิดนึงก็คือถ้าสังเกตเนี่ยมอนสองตัวนี้หน้าตามันจะต่างกันนะครับสำหรับตัวที่มีเขาสองหัวเนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่มีเขาสองหัวเนี่ยจะถึกกว่าตัวที่มีเขาเดียวนะครับเล็กน้อยก็พยายามเล็งตัวนี้เป็นหลักนะครับ
คือตัวนี้เซอร์ไพรส์เลขอีกตัวออกมาเป็นการ test สอนว่าถ้าเราตีไม่ทันนะมันจะมีตัวออกมา
โอเค ก็เมื่อกี้เราเคลียร์ทันก็แล้วเราก็เลยผ่านได้สบายๆนะครับ อ่ะมาถึงบอสแล้วบอสเนี่ย skill skill มันค่อนข้างจะปวดหัวและเยอะนะครับ
เออฉายามึงหมดนี่เอาฉายาอะไรมาใช้
สตาร์ดี้แอปเพียเนี่ย ยังไม่มีสัญญาอื่น
อ๋อ
แต่ถ้าตี้ไหนมีแท้งเนี่ยมันจะสบายแบบ
อืม
อันนี้
ไอตัว
นี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
น่าจะดีสุดมั้งลงลงรายร้อยรอบมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อืม ลองมาน่าจะเป็นเด็กดื้อ
อ่ะ
สิบวิสิบวิ
ตี้ที่ ตี้ที่มีแท้งเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าแท้งเนี่ยจะมี
อืม เป็นรอง
skill provoke provoke monster นะครับ
ลืมแล้ว
ให้ provoke แล้วแต่แท้งบางตี้นะครับบางตี้จะมีแท้งแต่ละคนจะมีเทคนิคต่างกันด้วยนะครับ
อ่ะเต้นละ
บางคนเนี่ยจะชอบอัดกำแพงแบบผมแบบนี้นะบางคนอาจจะ
เอาเลยเพื่อน
อ่า provoke อยู่ตรงกลางก็มีนะครับแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับของผมเนี่ยเทคนิคจะพยายาม ให้ หมาเนี่ยมันอยู่ด้านข้างแบบนี้เพื่อที่จะให้คนทำ damage เนี่ย สามารถตีโดนหัวของหมาได้ พอตีโดนหัวของหมาเนี่ยหมามันจะ stun นะครับพอมา stun เนี่ย skill หลายๆ skill เนี่ยมันจะถูกขัด นะครับมันทำให้เราลงง่ายขึ้นเยอะเลย อ่ะ skill หมาหลักๆจะมีสายฟ้าน้ำแข็งแล้วก็ไฟนะครับเราดูจากออร่าที่พื้นก็ได้เวลามันจะปล่อย skill เนี่ยมันจะมีออร่าที่พื้น
หัวแตก หรือเปล่า
โอเค อันเนี้ยมันหัวหัวแตกรัวๆนะครับมันก็เลยไปไวกันหน่อยนะ สำหรับหมาธรรมดาเนี่ยคนลง
มีเต้นแล้วบอกนะ
คนลงบ่อยหลายครั้งแล้วนะมันก็เลย
สิบห้าวิ
อืม
ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาของหมา Hell มากกว่านะครับเพราะหมา Hell เนี่ย มันจะไม่ได้ ตีง่ายๆแบบนี้นะอันเนี้ยผมลงแบบกด skill บ้างไม่กด skill บ้างชิวๆสบายๆนะครับ
สอง หนึ่ง
แต่ถ้าเป็น Hell เนี่ย
เต้นละ
ถ้าเป็น Hell มันจะลำบากมากนะครับเพราะหมาเนี่ยจะตีแรงมากๆฉะนั้นแล้วแท้งคนที่เป็นแท้งเองคนที่เป็นพระเองเนี่ยจะรับจะรับหน้าที่เยอะมากนะครับ
อืม
แต่อย่างผมเนี่ยแท้งสบายๆ อ่าแทงที่ดีก็แค่แทงให้ monster มันหัน หันหันมาแล้วก็ไม่ไปทำ damage ต่อคนในปาร์ตี้ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับสำหรับหมาธรรมดามันไม่ได้ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบอัดอัดกำแพงแบบนี้แหละหันข้างๆนี่อันนี้เวลาเวลามีแสงมีแสงแบบเมื่อกี้เนี่ยหมามันเนี่ยอย่างนี้ก็ไฟนะครับ
ไป
อย่างเงี้ย skill ไฟนะ อ่าถ้ามีถ้าหมามันมีแสงสีฟ้าที่พื้นก็คือปล่อย skill น้ำแข็ง แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสีอ่าสายฟ้าอยู่ที่ปากเนี่ยมันก็แสดงว่าปล่อยปล่อย skill สายฟ้า ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้โชว์ให้เห็นทุก
Easy
skill เพราะว่า ตัวหมาธรรมดาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ ต่อให้ คนในปาร์ตี้เนี่ยโดน damage ไปก็
ฮ่า
ไม่ได้
ว่ะดูดิจะเร็วขนาดไหนปกติใช่ไหมเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่
ไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่แต่ถ้าเป็น Hell อะ Hell เนี่ยอันนี้
เจ็ดสิบเก้า
เรื่องใหญ่นะครับ
เจ็ดหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวผมจะอัดคลิป Hell ให้ดู
อืม
โอเค
อีกทีหนึ่งอันนั้นจะจะงานใหญ่แล้ว อันนี้อัดอัดผมอัดเก็บไว้เฉยๆเพื่อที่จะมาอธิบายพื้นๆก่อนนะ
กอง สองแล้วกันหัวหนึ่ง
ไฟฟ้ามันช็อตที่เดิมสายฟ้ามันช็อตที่เดิมว่ะ
อาจจะไม่ละเอียดเท่าสมัยก่อนที่ผมจะ จะ
ไอ้เหี้ยรองเท้า
โอ้โห
แจ้งละเอียดละเอียดเลยนะ
แขนแขนสองร้อย
แต่ว่าอันนี้อัดอัดไว้ให้ดูว่าโอเคลงธรรมดาเนี่ยมันจะ
เออสองร้อยห้าสิบ
easy ประมาณนี้ ถ้าเกิดจะลงละเอียดลึกก็สามารถชวนปาร์ตี้
อะไรวะ
อืมมีสองใบ
กับเพื่อนเนี่ยไปเป็นกลุ่มกันได้นะครับ
ผมไม่ได้อะไรเลย
โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปลง
เออ จริงไม่เอาแล้วเธอเอาไปเลยนะ
Hell กันต่อ สวัสดีครับบ๊ายบาย
มีแล้วมีเยอะแล้ว เพื่อน
กลัวไหมว่ากูเออมึงยังคุยกับกูอยู่เลยว่าถ้ากูใส่เจ็ดชิ้นมันจะคุ้มกว่านะ
ไม่รู้ เออคุ้มจัดจัดแหละเจ็ดชิ้นอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วมัน
เลี้ยวไปสองทาง
แยกด้วยนะ
รอแล้ว
ไปไหวไหมตัวนึง กูยิงแค่ตัวเดียวหรือเปล่า
ไม่ชัวร์ อาจจะเช่นนั้น
เคลียร์ลูกน้องกันก่อน
ไปไหนอะตาม
ลืมว่ามีลูกน้อง
เอาว่า ไม่ธรรมดาจริงว่ะคนนี้
เห็นไหม กูอะไปอะดีแล้วไอ้เหี้ยจะอยู่ทำไม
<laughs>
อยู่ก็ไม่ได้ช่วยเหรอ
โอ้แม่งยิงกูล่วงกลางอากาศ
อืม โอ้ย
ปาระเบิดนี่ก็ กูไม่ยิงแล้วบอสกูยิงลูกน้องเลยวะ
เดี๋ยวนะไอ้ข้างบนมันไม่เกี่ยววะ
ไอตัวข้างล่างเนี่ยตัวปาระเบิดข้างล่างเนี่ย
กูนอนสลบเลย หอยรอดหมดนะหมดละ
นะ
เอาว่ะกระดูกเฮล จอกรอบไม่พังว่ะ
<coughs> ไม่แล้วแต่
จอกรอบ
ยิงไม่โดน
ตัวแต่ว่า ทั้งตัวก็แตก
เดี๋ยวลงมาอีกสอง อี เอ
จอกรอบแล้ว
โดนบอกว่า
ตอนละ ตัวว่าไม่รู้
กูไม่รู้ว่ากูเจาะโดนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแต่มึงตีบอลไม่โดนแล้วเนี่ย
น่าจะไม่โดน ยิงเกิน
เออ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ทางมึง
โอ้ยโดนแช่โอ้ยโดนอะไรไม่รู้
โดนข้างๆกูเนี่ยแหละ สักอย่าง
อยากได้การเดียนฟอร์จัง
ใช่ไหม
รออีกหน่อยนะ
มันคือโล่ปูจงนั่นเอง
เออว่ะ
<laughs>
เออว่ะต้องเรียกว่าอะไรดี ได้แรงบันดาลใจมาจากปู่จงอะ
จงหลีอาร์เมอร์ไม่ไม่ไอ้เหี้ยจงอะเขาได้จาก
รู้สึกพวกพวกเราอะมาก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไอ้เหี้ยเรามาก่อน
โอ้เจ๊แรงนะเนี่ย ช็อตที่แปดพันเลยอะ
เซนดาเมจเรียกว่าเซนดาเมจนะ
ช่วยด้วย พระสองคนอยู่เสานี้
ไม่รู้กูยังเคลียร์ไม่ได้เลยดู
<laughs>
ไหนวะ ไหนวะ
เคลียร์ของพีก่อนก็ได้
ไปเรื่อยๆทีละตัวสองตัว
ของกูน่าจะตีของมึงได้สบายกว่าอีก เพราะว่า
กูเคลียร์ไอ้คลิปหมูไม่ค่อยเยอะอะไร
อืม
แต่ช็อต มา
ลากไปใส่เป็ดกูอะเห็นมันยิงตายไง
อืมก็ทีละตัวได้ เรียไปก็ยิงนานหน่อย
<laughs> ไปไปตรงนู้น สมรภูมิที่สอง
กดผิด อ่า skill กูสี่สิบวิยาว
<coughs> ไปดู
ๆสองวิ
ทำไมรู้สึกมัน ออกมาช้าวะ
จิตใจมึงเล่าร้อนไงโด
เอาแล้วนะ
อืมเอาเลย พีคเล็มเล็มตัวไอ้เหี้ยเอ้ยเล็มตัวข้างหลังให้กูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวตัวข้างหลังมันบางกว่าตัวข้างหน้า แต่ว่าวินะ
แต่มันห้าวิไง
ไอ้สัตว์มันห้าวินี่แหละประเด็นอ่ะ
ถึงไม่โดนเลยนัดแรก
ไม่
โอ้
<laughs>
โห
ไม่ทัน
ทันปะวะ
โดน
ไม่ทันไม่ทัน
อาจจะเอาไว้ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันทันทัน
รอรออีกตัวหนึ่งเกิด
ทัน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 
เอามาทันมา
โอเค เลยกูยิงนัดแรกไม่โดนด้วยหัวแม่งเงยขึ้น
เออ skill กู cooldown วิหนึ่ง
เจ๊เจ๊เดี๋ยวผมฮิวตัวเองนะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เอาละ
โอเค <laughs> นึกว่าหยิบคาถาขึ้นมาฮิวพร้อมกัน <laughs> รออยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ยาวตรงนี้แหละ
เนี่ยที่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลอ่ะอยู่ที่ไอ้ตัวนี้แหละ
ตัวมันใหญ่ขึ้นปะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดนึงนิดนึง
ไม่ ไม่ไม่นิดนะตัวแม่งโคตรใหญ่เลย
เอาให้มันเอาให้
ยิงมันยิงเลยแล้วแบบ
ให้มันติดกับแพงไป
ให้มันถอยเข้าถอยออกอ่ะ
โอเคนะอันเนี้ยเอ้า อืม อ่ะได้ละ
โอเค
โดน ระวังโดนระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเอาแล้วนะ
กูไปเรื่อยๆของกูแหละ
เอาละ อุ๊ย
โอ้โหกระเด็น
ไฟน้ำแข็งระวังดีๆนะทีเดียวตายนะ
อือฮึ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ใช่ไหม เอา
เอ่อ ไม่ไหวแล้วขอไปนอนก่อนนะครับผม
พันดีแบงค์
เนี่ยทำดีไหม
เรียนเลย
สวัสดีน้องพี่ยังอยู่ปะเนี่ย โอเคนิ่ง
สลบไปแล้วปะ
น่าจะแหละอ่ะฝันดีฝันดี
สวย อือหือ
กูเอาอาเฟโดปกป้องให้ อาเฟโดรับกูรับ damage ให้
สวย
แข่งวะโอ้ยโปโลโปโล
น้ำแข็งน้ำแข็ง
พ่นหน้าพ่นหน้าพ่นหน้า อย่าเดินไปทางนั้นอย่าเดินไปทางนั้น มันเป็นพื้นแบบพื้น พื้นเรื่อยๆพื้นเรื่อย
โอ้โห จริงไม่ได้
ๆโอเคลบ เสาลกูดาวมาแล้วเอ้ยเสาลวามาแล้ว ผิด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  ดู skill ดีๆนะ
อ่า สวย
มีเสาฮิวไหมเอ่ย ไฟไฟไฟ
ไฟ
โอ้ยโอ้ย น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
กูเนี่ยเบื่อลูกน้องเหลือเกินเนี่ย ออกไม่หยุด
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูจะตาย
ไฟ
อุ๊ยอุ๊ยตายแน่เลยขอฮิวมือหน่อย มีฮิวป่ะ รู้แล้วรู้แล้วโดมีฮิวป่ะโดฮิวหน่อยเร็ว
มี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 
เร็วกดเออผมครับ
ดีมันพ่นน้ำแข็งทั้งนั้นนะ โอเคแว้นแว้นแว้น
วิ่ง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  ฮะฮะ ฮิวพี่มีสิบหกวิ แปดวิ ตายก่อนเฮ้ยโดนหมากัด
<laughs> นิดเดียวเองปาล์ม
อะไร
เออ thank you เจ๊
มีง่ายจะทัน damage ฆ่ามันได้แล้ว
ได้ได้ได้ไป
คือ
เก็บเกิดไปเถอะ
กูเสี่ยวหมามากัดข้างหลังโอ๊ยติด
<laughs>
เราสภาพเดียวกับปาล์ม
มา
ไอ้เหี้ยหมาตัวเล็กกัดกูอย่างแรงเลย
น้ำแข็ง
ตายแล้วตายแล้ว
ไปนะ
สวย
โอ้โห
ชุบกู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  ชุบกูเร็วทำภารกิจทำภารกิจ
ชุบทำไม
ทำไมอะ
ทำเควส
เอากูชุบไปแล้วกูทำไปแล้ว
หายาไง เอาเท่าแล้วโอเค
กูกลัวทำแล้วคนอื่นไม่รู้
สิบนาทียี่สิบสาม
สิบนาที
ยาไง เอาเหรอมันไม่ขึ้นให้กูเหรอต้องใส่ชุบเพื่อนไม่ได้อันนั้นมันธรรมดาหรือเปล่านะ
ชุบได้ต้องถืออาวุธ
ต้องถืออาวุธ
โอ้ยเกือบ
ส่องแล้วทุกคนส่อง
ใช้ซองหมดใช้ซองหมดพอดี เกือบไม่ได้
คือแหวน
โอ้ย
แหวน
ไวโก้ไอ้เชี่ยมานา
วันรีมานา รีมานา
เหลือเชื่อ
โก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 
ทุกคน หมุนออกทุกคนหมุนออกคนละหมุนออกกันหมุนออกหมุนออกหมุนออก
เอาแล้วเอาแล้วเอาเร็วเร็วเลย
อันอันนี้มีอะไรหารไหม
ถ้าแหวน
<laughs>
แหวนหารแหวนหารแหวนหารที่เหลือ
แหวนหมาไม่น่าแพง แหวนหมา
สุ่มที่เหลือแย่ง หนึ่งเอา
เฮ้ย
ห้า
ไม่มีไม่มีมาเลเนียสองอัน
ว่า
แหวน
อันเดียว
โอรีซิต
แหวนแทง
แหวนไม่แพงร้อยจี
สอง
เดวิน่าเต็งวิทเวลยี่สิบสี่โอ้โหร้อย
ยิ้มสีด้วย
มึงไม่มีสิทธิ์สู้แล้วเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
<laughs>
ร้อยหนึ่ง
โอ้เจ๊อุตส่าห์ผ่านให้เลยนะเนี่ย
ทุกคนผ่านได้พี่
พีนี่หว่าพีไม่ใช่เจ๊นี่หว่า
คาเมีย
อันนี้พี่ต้องผ่านแล้วป่ะเชียเก้าสิบเอ็ด มึงว่าไปแล้ว
แอที่กูอยากได้คืออันเนี้ยแม่งกูจะไม่ได้เลย
อะดิอะดิ อะดิ เฮ้ย
กลาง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 
อะดิ อะดิ
<laughs> คนอื่นนะ โอ้โห
มาแล้วกูมาแล้ว อุ้ยโดนได้
ๆ
มันขายได้ดีอ่ะ
น่าจะเป็นอันเดียวที่ขายง่ายผมดู
ทำไมขายง่ายไปทำระดับไอ้นี่เหรอ
ร้อยจีโดร้อยจี ใช่
ใช่มันดับสกิล
โอเค
ผมจะตาย <laughs> เหรอ
<laughs> บางทีเราก็ยัด
เอาบอกอีกเดียว
ยัดจริง
จะต้องหัวอย่างเดียวเลย
ผีสองหัวจะตาย
ไม่ใช่ป้อมมึงไม่ใช่ของกู
มึงยิงกูเห็นเมื่อกี้มันหลอกลวง
ๆสี่วิ
ถามด้วยเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ทันปะ
ไม่ถาม
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
รอรอทั้งตัวนึงออก
รอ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 
ต้องได้ความสำเร็จแล้วล่ะ
เราต่อกัน
ทำสำเร็จแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว เราตีมันสี่ตัว คะแนนเราต้องเยอะแน่เลย
ปั๊มคะแนนจากไอ้สองตัวนี้ก็ได้มั้ง
เชื่อมันตายไวว่ะรอบเนี้ย
มันถึกมันไม่ถึกเว้ยรอบสองไม่ถึก
เอาเหรอ
ใช่ใช่รอบสองไม่ถึกเท่ารอบแรก เดี๋ยว
นี่แหละ
เป็นน้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เบื่อมาเรื่อย
เฮ้ย น้ำแข็งอีกทีน้ำแข็งอีกที
มันตันมันตันมันตัน ไอ้เหี้ยมันตันแต่น้ำแข็งลง
น้ำแข็ง
ลงไม่สามารถยกเลิกกูได้
<laughs>
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
กูจะเดินไปอีกดูก่อน
กูบอกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
นี่แหละ อะไรอะไร
โอเคเราจะกลับไปยิงได้แล้ว กูแข็ง
น้ำแข็งอีกรอบหนึ่ง
แข็ง
โอ้โหกูจะยิงมึงไหมเนี่ย
โอ้โห ทำแต่ขนาดนี้นะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งอีกรอบนึง ไม่เหลือ skill แล้วโว้ย
หมอบอกมึงยอมยอมตายไปเถอะแท้งตัวเนี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ยิงไม่ได้ยิงเลยไม่ได้เข้าไปยิงมันเลย
ไปไปไปโอ๊ย
พออ่ะ
มันแว้นไปแล้ว
มันวิ่งกลับมาวะ
วิ่ง
กลับไหมกลับมาไหม
ไม่กลับไม่กลับ
มันเหนื่อย
อุ้ย
ไม่เอาวะ
มันเหนื่อย
เกือบ
เฮ้ย
ไม่ต้อง มันเหนื่อยที่อะไรตอนนี้วิ่งมา โอ๊ยกูโดนอะไรอ่ะ
ได้บอกได้
โอ้ย มันไหลอ่ะ
กูบอกให้วิ่งเลยเหรอ
ไฟไฟไฟ
ไฟไฟ <laughs>
โอ้โหโดนไฟฟ้าช็อตโดนโดดลงมาโดนวง
ปาล์มอย่าตายนะปาล์ม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวบอสบอกมึงว่าไงนะไม่ตายเหรอ
ไม่ตายกูเก่ง กูเก่งกูไม่ตาย
โอ้โห <laughs>
บอยามบอกว่าโอ้ยใจเย็นๆพอหนุ่มมันต้องแข่งหน้าแล้ว
มันกี่รอบนะเมื่อกี้เนี่ย
จะเดินไปยิงเลย
เมื่อกี้ขั้นอย่างต่ำก็สามอ่ะ
โอ้นี่โอ้โหนี่กองสอง เจดีเหรอโอเค
อ่าไฟบอล
อุ้ย
ดาร์กไนนิ่ง
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้
ดักไน ดักไรนิ่ง
รอก่อนรอก่อนนะรอก่อนนะ อ่าใครดวงดีเอาขอแบบประดับสักตกสักสองอันอ่ะ เฮ้ยเพจวิน อุ้ย
โอ้ยวินด้วย
อุ้ยอุ้ย
แหวนเต้นด้วย
สิบกูนึก
เจ็บหมดเลย
<laughs>
ว่าร้อย
ชิป
มา
กูนึกว่าร้อยโอเค
เจ็ดวินกูใส่สอง
<laughs> บายบาย
โอ้ยเย้ย
กูใส่สามซองอยู่นะเจ็ดวิน
โอ้โหเอ้ย แต่ว่าเป็น stand in แต่ก็น่าจะขายได้อยู่ดีแหละ หมดกำลังใจ และ <laughs> ได้อลิสเตนมา
มาเรีย
กูช็อกเลยแหวนช็อก เออ
<laughs>
เออ